ร่วมรายงานสภาพอากาศบ้านเราโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่
โอ้ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร ปวดหัวจังเลย
อ้าวอัครเดชเป็นอะไรไปอะดูเธอไม่ค่อยสบายเลยนะเนี่ย
โอ้เป็นเยอะเลยพี่สองปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้กระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยเอ้ยก่อยทานอะไรไม่รู้แล้วเลยพี่สอง
โอ้โหถ้าเป็นเยอะขนาดนี้ฉันว่าเธอไม่น่ารอดมาได้นะ
โอ้ยเปล่าเราผมหยอกเล่นพี่สองช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกผมเลยไม่สบายนิดหน่อยครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้เธอก็ต้องดูแลตัวเองนะ
โอ้เป็นห่วงผมเหรอ
เปล่าแล้วฉันกลัวไม่มีคนกวาดบ้านให้ฉันเท่านั้นเอง
โอ้โหไอเราก็นึกว่าเป็นห่วงเราสิ
อ๋องอนงอนงอนคุณผู้ชมคะถ้าเราจะพูดว่าดูแลตัวเองนะในภาษาอีสานเนี่ยเขาว่าว่าอย่างคะเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนจ้า ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนบางแห่งภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวันทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราแล้วนะคะถ้าจะพูดว่าดูแลตัวเองในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่แป๊ะสุภาพชาย
คำว่าดูแลตัวเองในภาษาอีสานบ้านผมเนี่ยเขาใช้คำว่าเบิงแย่งตัวเองแน่สมมุติว่าในช่วงนี้โรคโควิดกำลังมาแรงนะครับอยู่บ้านอยู่ช่องหรือออกไปข้างนอกกะเบิงแย่งตัวเองแน่แปลได้ความว่าในช่วงโควิดไม่ว่าท่านจะอยู่ที่บ้านหรือไปข้างนอกก็ดูแลตัวเองบ้างนะครับ
ขอบคุณพี่แป๊ะมากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะคุณผู้ชมคะดูแลตัวเองอะทำได้แต่ที่ดูอ่อนไหวเพราะว่าอยากให้เธอมาดูแล หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ